วิธีการสร้างตัวสัญลักษณ์นะครับ ตราโลโก้ต่างๆ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับ ผมขอลบของเดิมทิ้งไปก่อนนะครับ delete ทิ้งไปก่อน วิธีการสร้างนะครับ ก่อนอื่นให้เราค้นหารูปภาพนะครับ เป็นโลโก้ที่เราต้องการนะครับ เมื่อได้รูปภาพเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาที่ไฟล์ จากนั้นมาที่ New Family เลือกใช้ตัว Template ที่เป็น Metric Generic Model face base นะครับ ได้แล้วกด Open คราวนี้ทำการสร้างตัวโมเดลขึ้นมานะครับ มาที่หน้า Create เลือก Extrusion ผมจะสร้างรูปแบบวงกลมนะครับ ผมเลือกเป็น Circle คลิกจากจุดกึ่งกลางออกไปนะครับ ระยะเท่าไหร่ค่อยกำหนดภายหลัง เสร็จแล้วให้เราใช้คำสั่งตัว Dimension คลิกตัว Diameter นะครับ จากกรอบนะครับถึงกรอบ คลิกที่เส้น Dimension กด Create Parameter กำหนดค่า Parameter เป็น Diameter นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ได้แล้วกดโอเค จากนั้นมาที่หน้า Modify Create Extrusion นะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูก ต่อมานะครับ จะกำหนดความหนา มาที่หน้า Front View เลือกใช้คำสั่ง Create เลือก Reference Plane ตัดผ่า จากนั้นใช้คำสั่งตัว Dimension คลิกจากเส้น Reference Plane อ้างอิง ไปจนถึงเส้น Reference Plane ที่สร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้ เสร็จแล้วคลิกที่เส้น Dimension กด Create New Parameter ตั้งชื่อเป็น Thickness นะครับ ความหนา ได้แล้วกดโอเค ต่อมาใช้คำสั่ง Align คลิกที่เส้น Reference คลิกที่หน้า Surface กดล็อกกุญแจไว้นะครับ เพื่อให้มันขยับตามความหนาที่ต้องการ ต่อมาทดสอบปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ มาที่หน้า ทรี ดี View เลือกใช้คำสั่งตัว Family and Type Diameter นะครับ ผมกำหนดให้เส้นผ่าศูนย์กลาง หกร้อยมิลลิเมตร ความหนา ห้าสิบมิลลิเมตร ได้เลยกด Apply กดโอเค เรียบร้อยครับ ต่อมาผมจะกำหนดสีให้ตัวเพจนะครับ คลิกตัวเพจแล้วกดที่ตัว Material กด Associate Family Parameter กด New Parameter ตั้งชื่อเป็น Material Page ได้แล้วกดโอเคนะครับ กดโอเค คราวนี้เราลองมาตั้งค่าตัว Material นะครับ มาที่หน้า Family and Type จะเห็นช่อง Material Plate ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ กดคลิกเข้าไปในช่อง Value สร้าง Material ขึ้นมาใหม่ คลิกที่รูปบอลนะครับ กด Create New Material คลิกขวา Rename ตั้งชื่อเป็น Material Plate ชื่อนี้อยู่ที่เราตั้งค่านะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรตามสะดวกนะครับ จากนั้นติ๊ก use render appearance ก็คือให้แสดงผลเหมือนกับตอน render มาที่หน้า appearance กำหนดสีครับ color ผมใช้เป็นสีเหลืองแล้วกัน ได้แล้วกดโอเค กดโอเคนะครับ กดโอเค ให้เราปรับการแสดงผลเป็นแบบเฉดสีนะครับ เลือกเป็น realistic นี่นะครับ จะปรากฏสีเหลืองขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ยเราจะกำหนดหน้าตัวเพจนะครับ เป็นการสแตมป์ตัว Image เข้าไป มาที่หน้า Manage เลือก Material คลิก Create New Material คลิกขวา Rename ตั้งชื่อเป็น Material Logo ติ๊ก Use Render Appearance มาที่หน้า Appearance ตรงช่อง Image ครับ กดเข้าไป แล้วค้นหาไฟล์รูปภาพที่เราได้เราดาวน์โหลดมานะครับ ได้แล้วกด Open กด Apply ดูก่อนครับ กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการสแตมป์นะครับ เรามาที่หน้า Modify เลือก Paint นะครับ พี ที คลิกเข้าไป ค้นหาชื่อ Material Logo คลิกวางลงไปบนหน้า Surface นี่นะครับ มันจะเป็นการสแตมป์ลงไป กด Done นะครับ แล้วก็มาที่หน้า Manage Material อีกครั้งหนึ่ง ต่อมาเราจะทำการปรับสเกลนะครับ ผมขอย้ายไปไว้ด้านข้างแล้วกันนะครับ Material มาที่หน้า Appearance ครับ ตรงช่อง Image ครับ คลิกเข้าไป สิ่งที่เราต้องการปรับค่าก็คือตัว Replace เนี่ย เราปรับเป็น None นะครับ เพื่อไม่ให้มันแสดงผลซ้ำ ขนาดสเกลเมื่อสักครู่นี้เส้นผ่าศูนย์กลาง หกร้อยมิลลิเมตรเราก็ป้อนค่าเป็น หกร้อยมิลลิเมตร อันนี้ก็ หกร้อยมิลลิเมตรนะครับ กด Done กันครับ กด Apply เห็นไหมครับ มันจะไปอยู่ชิดด้านริมบนขวานะครับ เราจะ offset มันเข้ามาอีกครึ่งหนึ่ง มาที่หน้า Image นะครับ ป้อนค่า offset ตรงช่อง position นะครับ แกน x ลบสามร้อย แกน y ลบสามร้อยนะครับ ก็คือลดลงมาครึ่งหนึ่ง กด Done ครับ กด Apply กดโอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้โลโก้ขึ้นมาแล้ว คราวนี้ทำการเซฟไฟล์ครับ ไปที่ไฟล์ เลือก Save As เลือก Family ตั้งชื่อครับ ผมตั้งเป็นโลโก้เพชรบูรณ์นะครับ ได้เลยกด Save อันนี้เป็นตราประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นเพชรที่อยู่ในหุบเขาแล้วก็เป็นรูปใบยาสูบ เสร็จแล้วกดที่ไฟล์ครับ โค้ดปิดออกไป วิธีการนำไปใช้งานนะครับ มาที่หน้า Insert Load Family แล้วก็เลือกโลโก้เข้ามาครับผม Family ที่สร้างขึ้นมาสักครู่นี้ ได้แล้วกด Open นะครับ มาที่หน้า Architecture เลือก Component ค้นหาครับ Family ของเราที่สร้างขึ้นมาสักครู่นี้ โลโก้ โอเคนะครับ แล้วก็สแตมป์วางลงไปเลยครับ ผมวางตำแหน่งนี้แล้วกัน ถ้าเราเลือกสร้างกรณีที่เป็น generic face base เนี่ย มันจะสามารถสแตมป์กับหน้าผิววัตถุได้ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าเราจะนำไปวางตำแหน่งไหนเนี่ย มันก็จะยึดติดกับผิวหน้าของวัตถุนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าเราทำวิธีนี้นะครับ มันจะปรากฏเฉพาะในมุมมองหน้าที่เป็น Visual Style แบบ Realistic เท่านั้นนะครับ ในหมวด Shade หมวด Consistent เนี่ย จะไม่ปรากฏรูปภาพขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือข้อจำกัดอย่างหนึ่ง ถ้าเราอยากให้กำหนด ให้มันปรากฏทุกหน้าเนี่ย เราอาจจะต้องมีการลอกลายตราประจำจังหวัดนะครับ หรือว่าจะนำตัวไฟล์ AutoCAD เข้ามาก็ได้นะครับ คราวนี้ในส่วนของรูปด้านล่ะ เราจะแสดงผลได้ยังไงนะครับ ผมมาที่รูปด้านหน้านะครับ รูปด้านหน้า รูปด้านในการทำแบบก่อสร้างนะครับ เราจะทำเป็นแบบเส้นลายสองมิติทั่วไปใช่ไหมครับ เราไม่สามารถที่จะปรับเป็นแบบ realistic ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะนำภาพเข้ามาเนี่ย เรามีวิธีการหลอกมันก็คือว่าอันนี้เราปรับเป็นแบบ hidden line ก่อนนะครับ ให้เรามาที่แถบ insert นะครับ แล้วก็เลือก image load image เข้ามา เลือกตราสัญลักษณ์เข้ามาได้แล้วกด open นะครับ คลิกวางลงไปก่อน กำหนดค่าสเกลให้ได้นะครับ ค่า width ขนาดความกว้างเท่าไหร่จุดหกความสูงจุดหกนะครับ โอเค คราวนี้ก็ move มันมาไว้ยังตำแหน่งเดียวกับตัวตราสัญลักษณ์ สังเกตว่ามันจะถูก นำไปไว้ข้างหลังตัวโมเดลนะครับ ให้เราปรับตัว Draw Layer ใหม่ เป็นแบบ foreground มาไว้ด้านหน้า แล้วเราก็ move มาไว้ยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวตราสัญลักษณ์เข้ามาแล้วครับ โอเคนะครับ เป็นแนวทางในการสร้างตัวตราสัญลักษณ์หรือโลโก้ต่างๆ ก็จะประมาณนี้ครับ